ในช่วงเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานี้ ผมมัวแต่ฟาร์มเอ็กโคใน Wuthering Waves อยู่ และบอสลิงตัวนี้คือตัวสุดท้ายที่ผมจะฟาร์ม และก็เรียบร้อยฮะ แต่ถึงแบบนั้นเวล Data Bank ยังคงสิบสี่ อยู่ นั่นก็เพราะว่ามีศัตรูปริศนาคนหนึ่งที่เรายังหาไม่เจอ มันเป็นศัตรูระดับ Calamity Class หรือคลาสภัยพิบัติระดับหมอลำ แต่ปัญหาคือตอนนี้เราไม่สามารถไปเก็บได้ ซึ่งผมก็คาดเดาไว้แล้ว quest เรื่องแน่ๆ
อ่าเดี๋ยวนะเก็บไปคู่จากบอสไปได้แล้วไงต่ออะ
ยังโชคดีที่ว่าตอนนี้มีทางเลือกที่สองให้อยู่ นั่นก็คือตบบอสลับนั่นแหละ คือถ้าหากเราจัดการบอสลับได้ เราจะการันตีได้เอโค แต่ไม่การันตีว่าได้ห้าดาว ก็อาจจะได้สี่ดาวนั่นแหละ และคุณก็รู้ฮะ ของรางวัลที่ยิ่งใหญ่ย่อมแลกด้วยการต่อสู้ที่ใหญ่ยิ่ง และก็ใช่ฮะ ผมสู้ไม่ได้อะหนีดีรออะไรล่ะ และด้วยความที่ผมสู้ไม่ได้ ผมจึงหาบอสตัวอื่นสู้ อ่าใช่ๆลืมบอกก่อนนี้จัดการไปบ้างแล้วนะ และคุณก็น่าจะเห็นตั้งแต่ปกคลิปแล้วว่าบอสที่ผมเลือกนั้นคือบอสหมี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัวเมื่อกี้ยังสู้ไม่ได้เลยแล้วตัวนี้สู้ได้เหรอฮะ
ใช่ฮะผมสู้ไม่ได้ แต่ผมมีแผน
ก็ถ้ามันไม่มีแผลจริงก็ไม่มีคลิปนี้อะเนาะ
เอาล่ะเจอเป้าหมายแล้ว ส่วนแผนก็ง่ายมากฮะก็ในเมื่อมันตีแรงเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องให้มันตีไง
อ่าแต่นะแผลที่ว่าได้คือเหลี่ยมบอสใช่ปะฮะ
อ่า ใช่ฮะเหลี่ยมจริงเพราะถ้าคุณอยู่ด้านบนหมีก็ตีคุณไม่ได้ และถ้าหากคุณใช้ตัวละครระยะไกลคุณก็สามารถตีบอสตัวนี้ได้แบบฟรีๆและหลังจากนี้ก็เรื่องของคุณฮะอย่าประมาทก็พอแล้ว เพราะว่าคุณนั้นต้องใช้ความอดทนขั้นสูงในการตีบอส เพราะว่าในขนาดเลขวิดีโอคูณสิบไปมันยังไม่ตายเลยแถมเลือดมันลดน้อยด้วยนะประเด็น เอาเป็นว่าใครที่มีความอดทนมากพอก็สู้เลยฮะ แล้วถามว่าผมมีความอดทนมากพอไหมคำตอบคือผมอัดคลิปอยู่เนี่ยและในกรณีที่คุณสามารถตบบอสจนตุยได้
เฮียคัมเดอะแบ
คุณก็จะได้รับ achievement มานี่สิเจ้าหมี และคุณก็ไปรับเอ็กโคคุณได้เลย ผมก็ไม่รู้ว่านอกจาก Encore แล้วมีตัวไหนทำได้อีกบ้าง แต่ก็นะ Encore ไปก่อนแล้วกันเนาะ
เอาไว้สลับแก้แค้นเจ้าเบียนะอ่ะไอ้นี่ไอ้นี่ feedback คนดูมา
อะอะไรวะมาสิ
ราชื่ออาโกนะพี่
ก็กูจะเรียก Encore ไม่เป็นปัญหา เพื่อเป็นคนสงสัยว่าเอ็กโคสิบห้ายัง ความจริงแล้วเอ็กโคผมสิบห้าแล้วฮะ แต่ตัวเกมไม่ยอมให้ผมอัพ เนื่องจากเวลไม่ถึงกำหนด
แม่ก็คุณมารีบอ่ะเนาะ